คุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กับข่าวเย็นไทยรัฐไปดูเรื่องที่ภูเก็ตที่เกิดจากชาวต่างชาติที่คลั่งหรือยังไงไม่ทราบนะคะไปก่อเหตุเอาหินทุบกระจกรถของชาวบ้านที่จอดอยู่ริมถนนแตกกระจายเสียหายค่ะพอตำรวจเข้าไปจับกุมแล้วก็ไปสอบปากคำปรากฏว่าเขาบอกว่าเพื่อนเนี่ยลืมโทรศัพท์เอาไว้ในรถคันนี้ก็เลยทุบกระจกรถเพื่อที่จะเอาโทรศัพท์ค่ะ
ครับ
อ่าคุณผู้ชมคะอันนี้คือภาพเหตุการณ์นะคะเมื่อเช้านี้ตอนตีห้าครึ่งค่ะคุณผู้ชมดูผู้ก่อเหตุรายนี้นะคือดูสภาพรองเท้าก็ไม่ใส่นะคะแล้วกำลังเหมือนกับเอาก้อนหินเนี่ยทุบกระจกรถคันนี้ค่ะตามรายงานคือบอกกระจกมันแตกร้าวนะคะซึ่งเจ้าของรถเนี่ยไม่ได้อยู่ตรงนี้คนถ่ายก็คือคนเห็นเหตุการณ์นะเขาจอดรถเอาไว้ตรงนี้ริมถนนเจ้าฟ้าตรงข้ามโรงแรมที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต คนก็งงค่ะเจ้าของรถก็งงต้องโทรแจ้งตำรวจให้มาระงับเหตุค่ะตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยนายเดนนี่นะที่อยู่ในคลิปเนี่ยก็ยังไม่ได้ไปไหนยังวนเวียนอยู่แถวๆนี้แหละค่ะแต่ถามแล้วว่าทำไมทำแบบนี้ทำทำไมก็ยังคุยไม่รู้เรื่องนะคะ เอ่อคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า ได้กลิ่นเหล้าด้วยคลุ้งไปทั่วตัวเลยค่ะตำรวจสายตรวจก็เลยควบคุมตัวไปที่สภ.วิชิตนะคะจากการสอบสวนนายเดนนี่บอกว่าเพื่อนเขาลืมโทรศัพท์มือถือไว้ในรถคันนี้ก็เลยต้องเอาหินทุบกระจกจะเอาโทรศัพท์
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยนายเดนนี่กับเจ้าของรถเนี่ยไม่ได้รู้จักกันเลยเนี่ยค่ะ
อือฮึ
นายเดนนี่เนี่ยดูจากลักษณะท่าทางเนี่ยนะก็บอกว่ายังพูดจาวกวนสับสนบางครั้งเนี่ยก็ไม่ได้สติด้วยนะตำรวจก็เลยต้องพาไปตรวจหาสารเสพติดที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตค่ะ
ครับ
ล่าสุดบ่ายวันนี้นะคะผู้เสียหายคือคุณธราทิตเจ้าของรถเนี่ยก็เล่าให้ผู้สื่อข่าวฟังบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยเขานอนอยู่แล้วตำรวจเนี่ยโทรมาถามว่ารถที่จอดอยู่ตรงนี้มันรถของคุณหรือเปล่าเขาก็เลยลงมาดูปรากฏว่าโอ้โหมีทั้งเศษอิฐคราบเลือดแล้วก็เศษกระจกด้านข้างเต็มไปหมดเลยนะคะเขาบอกเขาไม่ได้รู้จักกับผู้ก่อเหตุซึ่ง ทางผู้ก่อเหตุเองตอนนี้เนี่ยก็ยังให้การไม่รู้เรื่องแต่ว่าเขาแจ้งความไว้แล้วนะคะส่วนค่าเสียหายเนี่ยทางประกันประเมินให้นะคะก็ไม่เกิน สองหมื่น บาทซึ่งคดีที่เกิดขึ้นตำรวจแจ้งข้อหาทำให้เสียทรัพย์และจะส่งศาลวันที่ สิบสอง เมษายนแล้วก็ประสานไปที่ตม.ภูเก็ตเพื่อเพิกถอนวีซ่าของชาวต่างชาติรายนี้ต่อไปค่ะ
ครับ